สองตัวไม่คานไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแถมอยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม
บางอยู่แถวสอง จะมาโชคดีแหละมีปัญหาตลอด
อุตส่าห์ฝึกอุตส่าห์ลงแรงอุตส่าห์ทำใจอุตส่าห์คือพยายามสุดแล้ว
อืม อืม
แต่ไปมามาโดนเด้งแบบไม่รู้อะไรแบบนี้เออบางทีก็อยากรู้เหตุผลแบบว่า กูผิดอะไรแล้วก็ เหตุผลอะไรยังไงเอออยาก ปากนั้นบอกว่าเออผ่านแล้วใช้ได้แล้วแต่สุดท้ายก็เด้ง ก็งงอยู่
หัวหน้าบอกว่านะได้แล้วมันให้ไปอยู่ให้ผมอยู่แถวหน้าอีกต่างหาก
อืม อืม
บอกอยู่แถวหน้าเลยอืม
อืม
แต่บางเป็นแล้วอยู่แถวหน้ามันให้ผมมาอยู่แถวหน้าได้
อืม
กี่วันนะประมาณอาทิตย์นึง เริ่มไปเจอคำเอไอ้คาเฟ่ยังไงก็ไม่รู้
อืม ไม่คนที่ฟ้องนั้นก็รู้แล้วว่ามันขี้ฟ้องมันอะไร
มันจะได้อะไรมาใช่ไหม
อืม
มีคนเขาเขียน
ก็ปล่อยมันไปถือว่า
อืม
มันมันแบบนั้นแล้วแต่ว่าปัญหาตรงที่หัวหน้านี่แหละไปเชื่อคำคนแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เห็นว่าคนนี้อะไรยังไงคือไม่ละเอียดพอไง
อืม อืม อืม
ตัดสินใจแล้วก็ย้ายทันที คนแบบนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าคนหรอก ไม่ได้ว่าใครนะแบบว่า
อืม
เป็นผู้นำได้ยังไงวะมึงบ้ายอมึงอะไรแบบนั้น
น่ะตัวปัญหาคือว่าไอ้ดีนี่แหละตัวปัญหาเลยอืม
ฮะ อืม แต่มันก็มีอำนาจแค่ฟ้อง
อืม
แต่ว่าคนที่มีอำนาจย้ายหรือว่าสั่งอะไรแบบนั้นแบบนั้นคือหัวหน้า แต่นี่หัวหน้าไปฟังเขาไม่เชื่อตัวเอง
ถ้าเป็นคดีสามคนก็คือว่าจำเลยที่หนึ่งเลยดีเนี่ย
อืม
ตัวปัญหาเลย
อืม
เราเรารู้หมดแล้วแต่ละขี้เกียจแต่ว่าเออมันเป็นไร
อืม
วันนี้กูเดี๋ยว วันหน้ามึง
แค่ร่วมใจกัน
ไม่ใช่ผม
เป็นอิสลามด้วยกันแต่ทำไมทำกันได้วะหนักใจตรงนี้แหละ แบ่งแยกอะไรวะ ศาสนาเขาแบ่งแยกประเทศด้วยเหรอ รู้อยู่ว่าเป็นอิสลาม พูดยากถ้าจิตสำนึกต่ำความรับผิดชอบไม่มีมันก็แบบนี้ อยู่ที่ไหนก็ แบบนั้นนะ จะเชื่อเถอะถ้าสันดานแบบนี้ไปที่ไหนก็ไม่เจริญ นิสัยชา เขาจะรู้ไหมว่า หลังสงครามอูฮุดที่นบีได้สั่งไว้ ว่าที่ หลังจากนี้สงครามอะไรที่น่ากลัวที่สุด คือสงครามลิ้นนี่แหละปากนี่แหละ มันฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้ นี่แหละบทเรียน แต่พูดยากไอ้อิสลามไม่ละหมาดนี่มันก็เท่านั้นแหละ บ่นไปก็อย่างนั้นแหละ อิสลามชุดนี้ อิสลามอะไรไม่รู้ เหนื่อย